ธรรมะคืออะไรครับท่าน
อ่ะ
ธรรมะคืออะไร
เฮ้ยคุณเรียนแบบวักทอง
เออ
มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันผ่าน
เลยเหรอ
ไม่ธรรมะธรรมะคือ
มาแล้ว
อ้าว
อะไรสำหรับท่านน่ะถ้าถ้าท่าน
อ่า
เออ
ยังพูดเท็จอยู่ในธรรมะคืออะไร
อ่า
ข้อนี้เป็นข้อที่ท่านน่ะเป็นเทคนิคที่ท่านใช้เวลาใครพูดอะไรไปเรื่อยเนี่ยหรือว่าไม่ถูกใจท่านเนี่ยท่านก็จะดึงกลับมาธรรมะคืออะไรผมก็ใช้เทคนิคเดียวกับท่านย้อนกลับไปท่านแหละท่านก็ตอบมาบ้างธรรมะคืออะไร
อ่า อ่าอ้าวอ้าวท่านท่านจะใช้เทคนิคต่อหรือท่านจะตอบเลย
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ก็ อาตมายังไม่เคยอธิบายให้ใครที่ไหนฟังนะเรื่องนี้
อืมเป็นบุญ
เรื่องอะไรครับ
เพราะเรื่องธรรมะคืออะไร
เป็นกุศลธรรมะคืออะไร
เอาเอาเอาเลยท่านเวลาไปแล้วอืม
เนี่ย เพราะว่าเพราะว่าอาตมาเนี่ยโยนความคิดเรื่องนี้ให้กับสังคมว่าสังคมจะตอบกันยังไงแต่วันนี้เนี่ยข้อยุติก็ยังไม่มี
ฮะ
อืม
คำตอบของอาตมาก็เป็นอีกชุดความคิดหนึ่งที่ต้องการเอาไปใส่ไว้ใน center
ตกลงธรรมะคืออะไรเออผมชักอยากรู้คำตอบจากท่านแล้วธรรมะคืออะไรเอา
นะ ก็ก็ ก็ ก็กำลังจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ตัวธรรมะเนี่ย ที่เห็นเนี่ยมันตอบกันแตกต่างหลากหลายใช่ป่ะ
เอาตัวท่านเนี่ยตัวท่าน
เอาตัวท่านอะ
ก็
ตัวท่าน
เอาตัวท่าน
ก็เนี่ยก็กำลังจะเข้า
เมื่อกี้อี้เขาบอกธรรมะ
เข้าตัวอาตมาเนี่ย
เออ
คือธรรมชาติ
อ่า
คือธรรมชาติคือกฎคือ
อ่า
อ่ะนี่อี้เขาตอบชัดแล้วเอาขอขอหลวงพี่ธีระหน่อย
หน้าที่คือผลลัพธ์ อ่ามีสี่ข้ออ่ะ เอาท่านธรรมะคืออะไรอ่ะ
ไม่อาตมากำลังอธิบายบริบทให้ฟัง
ไม่ต้องเอาท่านเอาตัวเนื้อหาเลยเอาตัวบทเลยไม่ต้องบริบทตัวบทเลยท่าน
อ่า
อืม
ผมเข้าใจแล้วที่ท่านเรียนโทเนี่ยท่านเรียนเรื่องอะไรผมเข้าใจท่านพูดแค่นี้ผมเข้าใจแล้ว
อืม
อืม
อ่ะท่านพูดเลยท่านพูดตัวบท
คือตัว ธรรมะในมุมมองของอาตมานะที่อาตมาได้ศึกษา ได้ค้นคว้าได้ปฏิบัติแล้วก็อ้างอิงมาจากพระไตรปิฎกคำสอนของพระเจ้า
ฮะฮะ
คือถอดออกมาแล้วทั้งหมดนะซึ่งมันครอบคลุม ทั้งหมดเลย
อืม
เดี๋ยวธรรมะคือทั้งหมดเลย
ที่อาตมา ไม่ใช่
ไม่เอาท่านฟังท่านพูดกำลังอธิบาย
กำลังอธิบายว่า เพื่อเพื่อตอบธรรมะเนี่ยมันต้องครอบคลุมทั้งทั้งหมด
ขอประโยคเดียว ขอประโยคเดียวเลย
ทั้งรูปทั้งนาม
ฮะ
อ่า
อ่าฉะนั้น บางคนเนี่ยเวลาเขาตอบเนี่ย ตอบเรื่องรูปอย่างเดียวบางคนตอบเรื่องนามอย่างเดียวแต่
อ่าโอเคท่านท่านตอบคำตอบท่านคือ
ความหมายของธรรมะเนี่ย อาตมายกตัวอย่างอย่างนี้สมมุติว่ามีคำตอบอยู่ห้าข้อ มันถูกทุกข้อ นะ คำตอบถูกทุกข้อแต่ถูกที่สุดนะมันคือข้อไหน
อ่าของท่านคือข้อไหน
อ้าว เออของท่านอ่ะคือคือผมเห็นอ่ะเวลาท่านถามเขาอ่ะธรรมะคืออะไรคนนี้ตอบอย่างนี้ท่านก็บอก
อ่า ทีนี้ อ่าใช่
อ่าอ่า
ผิดธรรมะคืออะไรท่านก็บอกผิดวันนี้ท่านบอกมีห้าข้อ
อ่า
อยู่ที่ใครจะตอบแบบไหนขอหลวงพี่ธีระหน่อยสิ
อ่าแต่แต่มันมีมีคำตอบที่ถูกที่สุด
เอาเอาคำเดียวประโยคเดียวท่าน
อ้าวว่ามาเออ เออ
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมจะตอบประโยคที่ผมได้ศึกษามาประโยคเดียวเหมือนกัน
นึกว่าสอนผม นึกว่าสอนผมธรรมะคืออะไร
อ่า ไม่สอนนะแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อ่าเชิญท่านฮะเชิญท่าน
คือในความหมายของอาตมาที่บอกว่าอาตมา ฟังมาจากครูบาอาจารย์สรุปมาจากครูบาอาจารย์สรุปมาจากพระไตรปิฎกนะคำสอนของพระเจ้าเนี่ยนะ อาตมาให้ให้ความหมายที่ตีแผ่สู่สังคมนะก็คือว่าธรรมะคือ ธรรมชาติ นะฮะที่มีอยู่ เป็นอยู่เป็นไปในทุกสรรพสิ่ง
ธรรมะคือธรรมชาติที่มีอยู่
มีอยู่
เป็นอยู่
เป็นอยู่
เป็นไป
เป็นไป
ในทุกสรรพสิ่ง
ในทุกสรรพสิ่ง
ครบแล้วนะ
อ่า
ไม่ได้ท่องมาใช่ไหม
ไม่ได้ท่อง
อ่าแบบที่ท่านถามพี่อี้อ่ะอ่า
มามา เนี่ย
อ้าวถ้าถ้าเป็นประโยคถ้าเป็นประโยคเดียวนะครับภาษาบาลีเขาบอกว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะแปลว่าอะไรครับ
คุณคุณอี้เอา
เนี่ยคุณเก่งบาลีคุณแปลมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิที่เขา ที่
ไม่ไม่ไม่ท่านเป็นพระท่านท่านต้องท่านต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะฮะ
อาตมาไม่ได้เรียนรู้บาลี
ไม่ใช่นี่คือแก่นพุทธศาสตร์เลยนี่คือมีคนมี
อ่า อาตมารู้แต่ว่าสัพเพ
มีมีคนไปถาม
ธัมมาอนัตตา
นะ สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะแปลว่าอะไร
อืม อาตมา จำได้แต่ว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยฮะเป็นอนัตตา
นิพพานเป็นอนัตตาป่ะฮะ
โอ้โหไปแล้วครับเอาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านตอบได้อยู่แล้วถ้าท่านท่าน
เอาเอาเอานิพพานเป็น
มันมีอยู่คำหนึ่ง
อนัตตาไหม
เออ
มโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา
อืม
ธรรมทั้งหลายทั้งปวง
มีใจเป็นใหญ่
มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานมีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ คือ
ไปเรื่อยแล้วครับ
ธรรมะอ้าว
เดี๋ยว
ธรรมะเนี่ยธรรมะเนี่ยมันมีอยู่สองสองก้อน คือธรรมะทั้งหลายทั้งปวง
อ่า
กับธรรมะที่เป็น
นี่ผมพยายามช่วยท่านนะท่านเชื่อผมคุณอี้ถามบอกว่านิพพาน
อนัตตา อ่า
เป็นอนัตตาไหม
เป็นอนัตตาไหมท่านตอบตรงนี้ก่อนไม่อย่างนั้นในสายตาคนดูท่านจะเสียนะนี่ผมช่วยท่าน
ก็ท่านเพิ่งบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตา อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านค่อยไปเรื่องเรื่องอื่นท่านเอา
อ่าอ่านิพพานเป็นอะไร
คือ
ตรงนี้ก่อน
คือคำนี้นะนะถ้าบอกว่านิพพาน ถ้าเป็นภาษาพูดเราใช้คำว่า สมมุติบัญญัตินะเราเราเราเรียกว่าอนัตตา
อ่า
อ่า ถามว่าเป็นไหมมันก็เป็นอนัตตาแต่เป็นภาษาพูดแต่ไม่ใช่สภาวะของ นิพพาน
อ่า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 อย่างเงี้ย
อืม แล้วสภาวะนิสภาวะนิพพานเป็นอะไรครับเป็นอนัตตาไหม
โอ้โหอ่า
สภาวะอนินิพพานเนี่ย พูดง่ายๆไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษา
อื
นะฮะ
ม
อ่า
ต้องสื่อสารด้วยจิตฉะนั้นเมื่อสื่อสารด้วยจิตคุณต้องเข้าใจเรื่องจิตคุณต้องแยกจิตแยกกายให้ได้ให้ออก
ห้า
อืม
ห้าอ่านะเอาท่านผมให้คุณนี่จบไหม
ให้เป็น
ผมจบไม่มีปัญหาผมแค่
จบนะเอาเอาเอาผมให้
แค่แค่อยากจะลองใช้วิธีของท่านกับท่านบ้างเอง
อ่าเอาเอาไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องที่ท่านพูดถึงการพูดถึงหมอปลาพูดถึงหลวงพี่น้ำฝนผมบอกก่อนนะผมให้ทั้งสามท่านเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าท่านพูดแบบนี้นะ ท่านพูดกับเขาเขามีสิทธิ์ที่จะโต้ตอบท่านหมดทุกอย่างนะ ท่านบอกว่าเขากระทำต่อท่านท่านจะพูดโต้ตอบ
ขอพูดอีกนิดหนึ่งได้ไหม
เชิญนี่ไงผมกำลังจะให้ท่านพูดแต่ท่านต้องรับผิดชอบหมดนะอ้าวเชิญเชิญ
อ่า ใช่ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ช่องสาม
ที่ผ่านไปอ่า
นะฮะ อ่าเป็นการปลุกระดมในการรุมทำร้ายอาตมาชกต่อยอาตมาตั้งแต่ก้าวแรกไป
ท่านพูดกับกล้องเลยท่านพูดกับกล้องเลยนี่กล้องนี้กล้องนี้
อ่า ตั้งแต่ก้าวแรกออกไปนะ ภรรยาหมอปลามาแย่งป้ายที่อาตมาถือไปเนี่ย ให้เด็กถือไปจากเด็ก แย่งไปจากเด็กนะอาตมาหันไปเห็นเด็กกลัวตัวสั่นงันงกเลย นี่คือ
ท่านพูดกับกล้องครับ
อ่านี่คืออ่าภรรยาหมอปลานะฮะ จากนั้นเนี่ยก็มีการเอาผู้หญิงเนี่ยไปถ่ายรูปห้องใต้ดิน นะฮะห้องใต้ดินบอกว่าเป็นคนฝั่งของอาตมาอาตมาตรวจสอบแล้วไม่ใช่คนของอาตมาผู้หญิงคนนั้นคุณจัดฉากบอกว่ามีการยั่วยุเพื่อให้เกิดความรุนแรงเสร็จแล้วไอ้คนที่ต่อยอาตมาเนี่ยนั่งอยู่ในห้องใต้ดินมีการมีหมอปลามีใครอยู่ในนั้นแล้วไอ้คนที่ต่อยอาตมาก็นั่งอยู่ในห้องใต้ดินถามว่าตำรวจเต็มไปหมดเลยนะฮะเป็นคนของคุณแล้วก็จัดฉากเพื่อมาต่อยอาตมาใช่ไหมเพราะว่าในห้องประชุมเนี่ยในห้องประชุมที่มีหลวงพี่น้ำฝนเนี่ย คนของอาตมาตำรวจไม่ให้เข้าไป นะฮะ แล้วหมอปลา กันนะฮะทนายไพศาลแล้วเมียหมอปลาและไอ้คนที่ชกต่อยอาตมาเข้าไปได้ยังไงในพื้นที่ที่ตำรวจเต็มในพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวข้อง
นี่คือท่านจะชี้แจงนะท่านจะชี้แจงที่เขาที่เขากล่าวกันนะอ่า
ใช่ คุณอ่ะคุณ วางแผน นะปลุกระดมมวลชนใช่
ท่านกำลังกล่าวหานะท่านกำลังกล่าวหาเขานะ
ใช่
อย่างนี้
ไม่
อ่า
ดีกว่า
มันข้อเท็จจริงไงปลุกระดมมวลชนเพื่อที่จะมาทำร้ายอาตมาใช่หรือไม่
พระอาจารย์ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพี่อี้
ไม่ผมเป็นห่วงท่าน
เนี่ยถามเนี่ยถามว่าเนี่ยสิ่งที่คุณกระทำเนี่ยละเมิดเหยียบหยามศักดิ์ศรีตำรวจหรือเปล่า
ผมเป็น อ่า
นะฮะตำรวจเต็มไปหมดเลยคุณกระทำต่อหน้าตำรวจต่อหน้าที่ละโหฐาน
อ่าอ่า
นะฮะต่อหน้าสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลย คุณอยู่เหนือกฎหมายหรือไง
พระอาจารย์เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ
อืม
ว่าคุยเสียดีที่แท้แพ้กิเลสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอี้
คือความหมายคือว่าผมเนี่ยอยากจะให้ท่านเนี่ยได้กลับมาทบทวนว่าทำไมคนเขาถึงอยากจะทำแบบนั้นกับท่าน
ผม
รวมทั้งพรรคพวกของท่านด้วย ทำไมถึงโดนตบโดนอะไรไปคนเนี่ยมันมีหลายประเภทท่านก็ทราบอยู่ใช่ไหมครับมันมีคนที่มีความอดทนสูงใจเย็นมีวุฒิภาวะกับคนที่เขาทนจนทนไม่ไหว
อ่าผมเข้าใจแต่ผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยเราต้องไม่ยั่วยุคนการไปเอาเรื่องศรัทธาเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อเนี่ยมาเป็นตัวแปรตัวตั้งถึงแม้จะอ้างว่าความหวังดีแต่วิธีการที่มันผิดเนี่ยมันทำให้คนเขาทนไม่ไหวเพราะทนไม่ไหวเนี่ยนั่นเป็นแค่ ยอดภูเขาน้ำแข็งที่เขาแสดงออกกับท่านยังมีคนที่เขาเก็บไว้อีกเยอะมากผมอยากจะ
เอาด้วยความเคารพคุณอี้
เรียนเรียนท่านอย่างนี้ด้วยความเคารพจริงๆว่าถ้าท่านไม่ระมัดระวังจากนี้ไปรวมทั้งสมัครพรรคพวกทนงทนวยอะไรของท่านเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
จะเกิดปัญหาที่คาดไม่ถึงอีกมากมาย
เอาเอา
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่